จ๊ะเอ๊กินข้าวกับหยัง ใช่ จ๊ะเอ๊ ให้หน่อไม้คือสิมีแท้ก่อน ฮะ
สบายดีไหมลูก
อาจ๊ะสบายดีก่อน สบายดีป่ะลุงว้าคือใส่ชุดงามแท้
ไอ้อ้วน
ฮะ
จะได้ชุดสร้างนี่นะ
ว่า
ผูกโบด้านหลัง
โอ้ ว้ายน้ำพิงมาอยู่พี่ว่าน้ำพิงนี่
สวัสดีด้วยนะ อืม
เอ๊ะ
สวัสดีสวัสดีเจ๊เลยลูก
จะไปดีสิ เหยียดเด้นางงามเลย มามาเอาแม่นี่เอาวะนี่
เอาลูกไม่อ้วนเอายังมาให้นะทิ้งเอาไปทิ้ง
เอามามาเอาพิงมาเอา
เอาไม่อ้วนไม่ลงไป
มาเอาได้พิง เห็ดนะเห็ดจังใดก้อนเอานะ
ใจมือเด้อ
ขอบใจไผ กินอยู่บ่ อีหยังนะอีหยังนะ เอาไปให้แม่ใบ
โอ้ยยังนี่
เอ้ย
ข้าวผัดบ่นี่
บ่แม่น บ่แม่นข้าวผัด
อืมตาลำตาลำ
ชาวตะรำ เฮ้ย ใช้สบายดียังสบายดีละ สบายดีละ เอ็ม ตีมันเลยลูกตีมันเลย เออ เอ็ม แซ่บบ่ อืม
ทิ้ง ทิ้งเลย
ฉันแหละมันปีนไปฉันแหละมันจังเจ็บนะ ครับ อืม เอาเอาอีช่างเด้บัดนี้
มาบ่มา
ลูกอีนายอันนี้ จากนั้นมันฉุกเอ็มนะคะ ให้ระวังมันฉุกเอ็มเด้อ
มาลงมาเอ็มลง
พิงพิงพิง ตกนะบิว อ่าสิเดเอ้ยแล้วนะมันย้อนบอกว่าแล้ว พวกเอ็มประเทศปากจู เฮ็ดปากจูจะพิงพิงอยู่ ก็ แบบทั้งนี้ก็ อยู่มักมักมักเขา ให้สบายดีแล้วสุจาแล้ว สุจาแล้วลูกอีนายอะไร ลูกอีนายบุญนี่ ฮะ ลูกจ้า ลูกอีตาเตียงอันนี้หัวยองยองอันนี้แม่นบ่
ขนม
พอจะซื้อยัง
แล้ว
ฮะ
ยัง
ซื้อเตียง แม่เด้ แม่เด้
ไปไว้
ใบยัง
ไปไว้
เออวิวเด้ค่ะ วิวยัง
มีคนเตียงแค่แล้ว
ฮะ
มีคนเตียงแค่แล้ว
วิวพ่อเตียงชาแนล ว้ายออกไปสุดที่ อันนี้เลยค่ะลูกพระชานี่ แม่จะชื่อยังอันนี้ บ่ บุญยังชานี่ บ่ แม่จะชื่อยัง บ่วิว
ฮะ
แม่น้ำผิงชื่อยัง
ขอบคุณ
บ่บุญ <laughs> พอเลยค่ะ
ที
เอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะด้วยพิงพิงพิง
อ อย่า
ย่ำย่ำน้องในย่ำน้อง
ทิมทิมลูกทิมเอะ
เอ๊ะขี้ขี้เออบ่กินบ่ดินบ่ดินนะ
เออ หาด อุ้ย
มีเอานี่นะมากินนี่เด้อไปจะเอานี่มาไว้
ไปกินไปกินไปกินไปวิ่งไปกินไปกิน
เอามาหมวกนะลูกเอามาหมวกอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปล้างมือไป
เอ้ยเอ้ยไปล้างมือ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 ถ้าอยากกินนะ
หลานไหม หลานให้ละ เอาใส่เกิบลูกลูก
ล้างมือล้างมือ
อากาศร้อนลูกหลานคือแบบนี้อะ
อืม
มันร้อนเลย เฮ้
ห่อนก็อบคักอบแน่แท้เฮ้ย
ว้าว น้ำร้อน
โคตรโพแล้ว
ไปล้างมือไปลูกไปไปล้างมือไป
เห็นว่าอบกับถุงมือถุงตีนกาใส่เราก็เรียก
เออบอกกินกับล้างมือไปพี่ ได้นะ ถึงบ่ลูกจะถึงบ่
ธรรมชาติ ขนาดฉันยังว่าธรรมชาติเขายังว่าฉันห่มผ้าอยู่ เนี่ยนะโอ้เขาใส่ตีนเจ้าใส่มือบ่นะ
อืม
โอ้ลูกอีนายนี่โอ้ โอ้โอ้ลูกในบุญนี่เอ้า
ล้างมือบ่ลูกล้างมือบ่ไปเนี่ย
ไปพากันล้างมือไว้ไปล้างมือไว้
ล้างมือเริ่มเริ่มล้างมือกินข้าวเด้อ
ล้างมือใช้ล้างมือใช้
บิวบ่ให้ลูกบิวบ่ให้ไปชั่นอีลาใช้เกิดตีน แน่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 แม่สิมือป้าก็
เออมารถ ใช้ตีนใช้ตีนเออเท่บ่อ้าวสีเดียวกันเลยบัดนี้ สีเดียวกันเลยบัดนี้กับเสือ
ไปลูกล้างมือป้าไป พิง น่ะป้าเอ็มไปน้ำน่ะ
ไปไปไปโอ้ลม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  ฮ่าฮ่าขี้เดียกเอวเลยเฮ้ย ไปพิงไปล้างมือดู ล้างมือเด้อ อีหยัง อีหยังน่ะ อีหยัง มันคืออีหยัง ไปแม่ไปล้างมือนำผู้
ล้างมือไปลูก
เฮ้ยไปรถนะไปรถ ญาติเนี่ยนะ
ไปไป
โอ้ยมีเพียง มีหยังมีหยังมีหยังบ่ได้มีหยังเลย ไปไปไปล้างมือไว้ บอกนี่น้ำพิงนี่ บอกบอกน้ำพิงไปล้างมือไว้ บอกน้องเอาน้องไปล้างมือไว้คุณน่ะน้องญาติยังนะ มันเปียกบ่พญาน
มันเหยียบลิงบ่ได้ เก่ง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 
เอา โอ้โอ้โอ้หนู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 
ป้าลูกป้าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เอ็มเอ็มเอ็ม เอ็ม โอ้โจ
เออเก่ง
โอ้โจโจโจ
อย่าลูกอย่า
โอ้ยโอ้โจ โอ้ยโอ้ยช่างโอ้ยช่างได้กูอยากตีเขาตัวเองล้มโอ้ยช่างได้กู เอ้ยเอ้ย สั่งดิ
ไหนก็ให้นี่ พอพอพิงพอพอ้
โอ เก่งเนาะเจ้าเนาะเป็นผู้ชายผู้เดียวอยากตีเขา โอ้ย
ได้เป็นน้ำปุ่มไปโรงเรียน
ลูกอีตานี่
บ่มันแดดบ่เช้าอื่นก็ยังไป อืมอืมเถอะเอาบ่วงมาดู
บุ้มบุ้มก่อนที่ชัว ชัดเอ็มเว้ย
ตกเด้อตกเด้อจับเด้อมือน่ะ เดี๋ยวบ่ฮะ
เอาบ่วงไว้เอาบ่วงไว้ ให้วิวเอาบ่วงไว้
บวงมาน้องทรายเอ้ยบวงมาเลย
ปิ้งอย่างว่า
สบายเฮียนบ่อยนะ
จ้าก่อนลูกจ้า
แค่อ่านได้โตแล้ว อ่านได้อยู่บ่ อ๋อลมกะ พักกะลีเนาะกลางคืนเอาขึ้นบ่นี่
มาได้ปะ
ตั้งไว้นี่
มาอยู่เลย
เออ
อืมบ่ไหวแล้ว
ฮะ
บ่ไหวแล้ว
ยังไงดิ
สบายดีเด้อแม่พี่น้อง
เออ
สบายดีปะลุงนะแม่ลูก เอ็มสบายดีก่อน
ไปดูละ คุณจ้าสบายดีค่ะ
ไปแล้วช่วย
ไม่บอกไปเรียกไป
อย่ามาบ๊ายบายไปแม่
มีใครตามนางขึ้นไปฮะ
เออ
อ่านจะไปน้ำมาได้นี่อ่ะกิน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  ไปเรียน
นี่อ่ะนี่เอ็ม
ไปเรียนนี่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  เล่นเล่นชุดเล่นเล่นเล่นไป
เอ็มเอ็ม
จะมาบาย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 อยู่เฮ้ย ห่านห่านอันนี้กะเพื่อน
โอ้ได้ คุยคุยไป
นี่นี่อ๋อเหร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 อ
เออลองเพลงดูลองเพลงดู
เหรอ
<laughs> ยังนะ เออ
เนี่ย
หาดฟองโทรมาละฮะ
บ่แม่นของควบเงินสิเบิดได้นี่
บอก
เงินสิเบิดได้นี่
เนาะพิงเนาะ
ไปเลย
ให้แม่บุญนะแม่บุญไปใช้แม่บุญนะ ฮะ โอ้ย
ปวดมือนั่นหนูกำลัง
จะเป็นดุกวาดเนาะ
ให้มาบิวให้
ลูกอีนายนี่ขึ้นท้องเลย
บวกมาแล้วบิวเอ้ย
เอ้ย
แกเด้อเพลงเพลงเอาโทรศัพท์
เอาบ่วง
เอาไหม โอเคไหม
เอาบ่วงเอาบ่วงมาให้คนเฒ่ากินแน่
มาถึงหน่อยสิ
เออ เล็กน้อยเอ้ย เล็กน้อยเอาบ่วงมาให้คนเฒ่าแน่ พิง ใครอยู่เฮือนตัวซะ
นี่ลูก
เอาลงมาพี่ละไอ้ชิ้นไปใช้มาเนี่ย
เพื่อน
เออเขาเขาเอามาเลี้ยงอยู่เฮือนว่ามาเนี่ย ไม่ยังไม่ยัง ไม่ยัง
ถ้าเกิดว่าว่า
ไม่ยัง
น้ำมีตัว
เกิดว่าก็ไปให้
ตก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  ลูกอีตาอันนี้เนาะ
ไปมาไปไป
ไปไปใช้ลูกนอนมาบ่เอาแม่มันแม่มันมาเลย
ไปมา ไอ้ยังไม่ได้อยู่จ้ะ
แม่มันมาเลย
โอ
นั่นอโย้ยังนะมาแต่ขายยังนะ
เจอให้
เออ
ว่าไทยเลย
มาแต่กทม
อ๋อบ่าวกทม
นอนมาบ่นอนบ่นอนบ่ เอานอนอูเยอะลงมานอนอู
น้องเราไปหาป่อ
เอาสาวไปครับ
มานอนอูนอนนอนอูนอนเด้อยันผีกุยเด้อ
ไปเอาเอาขึ้นเทิงพุ่นเอาขึ้นเทิงพุ่นตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้จับตัวนี้นอน
มักนี่มาพี่ มักอะไรนะพี่พี่เลย
บนลงไปแม่อุ้มแม่นี่ให้เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวนี่
นี่มา
อืม
มาพี่
ได้ชูบัดนี้สลับกันชู
ตุ้มผักเฮ้ย
ตุ้มผะ
ตายของเพื่อนแน่นี่
สไตล์
ยกขึ้น
อ๋ออันอันนั้นเอาเน็ตมันเน็ตขามันถ้าจะเป็นปกเนี่ย
สไตล์ เออเน็บขาเน็บขา
ไม่เน็ตขามันเลย
เน็บขาบ่
เน็ตเออ
เออเออสไตล์เพื่อน
เออ
แม่อ้วนแม่แม่ยกขึ้นดียกขึ้นดี
เนาะ เอาไหม
คือมาอีกครับ
เจ้าคนเฒ่านอนนี่เต็กหน่อย
เอ็ม
คือมาอีกดูคือมาอีก
จะไป
อืม
คือมา
บ่ายโมงมานอนได้นี่
ไอ้คนเฒ่า
คนใหญ่คือคนใหญ่ไม่คือผู้ใหญ่คือผู้ใหญ่นี่
คนเฒ่าคนเฒ่า
มามา
เลี้ยง
เอา
คือมา
แม่เลี้ยงแม่นี่
ไปแล้ว นอนในกระเด็นเกจ้ะนะ
กระเด้งเกกระเด้งเก กระเด้งเกกระเด้งเก
กระเด็นเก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 
กระเด้งเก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 
กระพอนที่เสียดีกิน
ฮะ
กระพอนที่เสียกระเด็นเกกระเด็นเกกระเด็นเก
มันตายบ่ใช่ป่ะ
จักทัวทัวมันตายแม่นี่
มันตายหรือบ่หรือว่าเขาเอาหยอก
ให้เลย
ไม่ตายละ
ว่ากันลองเพลงกระเด้งเกกระเด้งเกนี่
ไม่จักหรอก
เขาเอาหยอกบ่หรือว่าอย่างไรให้ไม่ตู้แล้วเห็นยัง
ไฟปิ้งสี่โมง
โอ้คือเห็น
ต้มข้าว
คือเห็นตรึมตุ้มตั้มตรึมตุ้มตั้มอยู่นะ
นอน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 เด้อ
เตี้ยเอ้ย ใช้เตี้ยเอาบ่วงมาให้คนเฒ่านะแม่
นอนเด้อนอนเด้อ จับเขาให้นำค่ะ
ฉันทำเองลองกินดูซิ แซ่บบ่เอ็มแซ่บบ่
เบิ่งในตานะ
เอ็มเอ็มเอ็ม
ให้อ้วนถาม
เห็ดนะ
อย่ามาพี่อย่ามาพี่ฮัม
มาให้อ้วนถามมา
โอ้ย
ไปไป ไปไปดินไปฮับไป
อ่ะไอ้เก๋ไอ้เก๋อ่ะ
บ่มันจะมันนู่นอย่างโน้นได้อีกนะบ่ไป
ไปไปไปประตูไปไปประตูไปประตูไป
ไป
ไอ้จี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 ้
ไปเด้อสู้สิไปเด้อ
ง่าย
มาฮัม
งานถือไปแล้ว
ไปไปดินไป
ไปไปหาโยไปหูโยหูตาไป
งานถือไปเด่นนะ อ้าว
ไอ้ตามาไอ้ตาเนาะ
ไปไปต้อนนายโยด้วยค่ะไปต้อนนายโยด้วยค่ะ
ไอ้พ่อหมวกวะ
ต้อนขนมนายโยด้วยค่ะ
ไปไป
อโยมาแต่ไทยนะฮะ
กินนมนะกินนมนะ
ไปบ่
มีเมี่ยงกินเนาะ
ไปอ่ะอ่ะนี่ไผ่ไอ้ตาไป
ทำหงกินเนาะ
ไผ่ตาได้ลูกก็ไผ่ตาเงี้ยเด้อไป
เช
ไปกินนมไป
อืมโอเค
ชินว่าอย่างวะชิน ชิน
นอนอยู่แนบชินน่ะ
มาหงขึ้นไปตู้บ่มีปะ
เงียบโยมาเลย
ใช่ว่าว่าปลาหมักเดือมาอะไร
ตู้เถา มาหงขึ้นไปตู้เถาบ่มีปะ
ใช่แบบเบียร์ได้นะ
บ่มีปะ
ดูเขาเลย
อืม บ่มีปะอันมึงเบิ่งว่าหน่อไม้ก่อนนั่นนะตะกี้
ผมก็ใช่แบบ
มื้อนั้นกูเบิ่งนั้นสังล่างจ้ะ
มันจะดื้ออะไรเนี่ย
เขาขายวะเนาะขายแล้วเราชอบกินใครก็ซื้อก่อน
อืม
อาชื่อเกิดมั้ง
แต่อยู่แต่บ่ค่อยเจอเราอยู่เนาะ
ฉันฉันชื่อฉันชื่อเธอนึง
รักอ่ะ
หลักบ้ายัง
คนมีแถวนั้นน่ะ
เอากับบุมีคนแล้วจังบรักนะถ้ามีคนก็เอาแล้วแล้ว
เป็นกองร้อนได้หะดิกองร้อนจับหัวตายแล้วมึง
อ่า ฮะ ตอนแรกบ่ทันแต่เราก็ไปเอาอยู่เพื่อนผู้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะดูตาม
ฮะ
อ่านอีเท่ากูลงมาเลย คอยลงมาอีเท่าหัวยอง อีเท่าอีเท่า
อีกนะมันบ่ไปอ่ะ
ระวังลูกจับเลยจับจับจับค่อยค่อย
ยา ยาโรทาน
ค่อยค่อย ค่อยค่อยลูกค่อยค่อย
หลังดังลงลูก
ว่าอื่นไปบ่อยส่วนนี้นี่นอนก้อน
เดี๋ยวลงมายังหมดชัวร์นะ
ไป
ค่อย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  ลงมาลูกลงมา
เออผู้หางเออ
นอนแล้วพี่คุยมาเร็ว
นอนไหมพิงนอนไหม พิงนอนได้ลูกพิงนอน
บ่ไปแล้วก็ยาก
ยามันนะยามันนะยามัน
พิงนอนได้ไหมพี่เจ้า
ตามหัวเลย
ไปแล้วก็ยาก
อ้าวก็นอนรับเลย
อยากนอนแน่วะ
กูไป
ถามคักถามแน่แท้
ไปไปก็พ่อเจ้าไหนท่านถือเอาอีสานเอาอีสานอ่ะ
พิงนอน
ลง
อ้างวะนะ
เฮ้ยอูโตนะ
เห็นไหม
สบายดีแล้วมันอันแม่นะ
สบายดีแล้วเนาะลูก
มากินข้าว
ยังอูเจ้าบ่ บ่อูเจ้ามาแขวนไว้ตอนไหน
ลูกน้องเอมลูก
อู
หัวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนกันนอนเปลี่ยนกันนอนให้
เนี่ยมันอยากนอนอยากนอนเนี่ยนะแม่ไหวเด้อ
พิงนอนพิ พิงนอนตื่นแล้วกับเจ้านอนเด้อวันนี้เด้อ เจ้านอนตื่นแล้วก็ให้เอ็มนอนโอเค
อื
เปลี่ยนกันนอนค่ะเป็นด้วยน้องกันเด้อ
ม
เอา
ป้าชาใบเฮาเมื่อนอนปะ
ตามมือลูกไปมือข้างในสิเด้อ เอาเพลงหลานเอาเพลง
งามแท้
ไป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 เบิ่งแน่นะอ้าน้ำพิงมันลุกขึ้นมาเบิ่งเบิ่งแน่
นี่เอาเพลงแม่พี่ แม่มาแก้กินได้มันทั่วไปแม่ทั่วแพ้ดิ
นอนไหมพิงนอนไหม
เดี๋ยว
เออ
อ้าวทั่วมาแพ้นี่
บิวไห้นี่อ้าวถั่วมายังนี่ อ้าตามกินก็
หลายอยู่
อะไรมันนี่ดูอ่ะเดี๋ยว
ยี่ไง
เพื่อนได้ละมาเศร้า
แต่มา
โกโก้
เดี๋ยวอะไรมันนี่ดู
อ้า
มันทั่วมันเลยสิสิเดีย
คักแท้นี่คือสิหวานแท้นี่
อืมหวาน
เนาะ กินเฟอกินเฟอวะ
เก็บเอามาอิ่มกันไป
อะไรนี่ดู
เอาไปกินก็เฟอ ฮะอันนั้นก็อยากกินน้ำหมูคือกัน
โมเมนตูมันให้ใกล้สิ
อ้าหวานให้ดู
อืม แต่แต่มันยังล่ะมันทั่วไปที่หนูชิดยาแล้ววะ
อืม
คำที่แต่เท่าเริ่มกินเมื่อไรแล้ววะ
ใช่ปะ อืมหวานดีเอาให้น้องนะ ให้น้องพิงนะ ให้มันหวานนะ
ดูดู ดู
กินก็เพอเนาะ
อ่า ไม่ท้องถ่ายคลิปบ่น่ะ
อืม
มาดีแม่เต้น
อ่าสบายดีสาวทอง
โอ้อ้าเดี๋ยวก็ต้องอุ่นน้องแล้ว
เอาละมาแก้นะมาแก้
เมื่อยย้ำเด้
สบายดีไหมอ้วนมาลูก สบายดีไหมอ้วนนะลูก
ใช้บ่วงมาให้คนเท่าอ่ะ
มามาป้าเลยป้า
อืม
จับมา
เห็นบ่แม่ทองน่ะมึงนี่แม่ทองงามซะมันแม่ทองบ่มีผัว
<laughs>
เอาลูกแก้
หน้าขาวเปิ้นเวินคือนางเอกนี่
มา
สาป้าเลย
น้องทิพย์จะไปเข้าโรงเรียนแล้ว
นี่เนาะ
หาก็ไปส่อง
ยังเมื่อวาน เมื่อวานบอกยังไม่ยักห้องบ่เป็น
คงเต็ก
อืม
อันอันอันนี้ไหว
อายุหวาย
อืมอันนี้ไหว
อืมอายุหวายอายุมันอายุหวาน
แล้วก็พญาบานหมดเลย
พญาวาน
อืม
ที่เหลือก็ย่อมพบาน
บอกแม่เนี่ย บอก เอาบ่เป็นกันเนาะแนวคนบ่ เคยผ่านไปทางไหนเนาะ
เอาแพ้หมวกแพ้นอกก็แพ้แหละนั่น แต่ของแพ้แบบแพ้มือเลย
เฮ้ยหาเห็ดนี่ได้กิน
อ้า ไม่ยังอันนี้
น้องคมเด้อ
หักแท้อันนี้วะนาง
ตีบเลยตีบยังมานอนอยู่
เบิ่งซีมเลยเนี่ย
เป็นแม่แพ้
ดิ
ต้องใส่น้ำจิ้มมันกิน
เอาพี่เอาดินะลูกเอาฮะ
นี่เด่น
เอานี่ว่าค่ะชิงไก่มันเอ็นดินมากิน
มันอยู่มาแล้ว
อะลูกเออ
บอกตัวแม่เป็นบ่ได้ดินได้
อย่างนอนเลย
อ้าวบ่เล่นก็ยาดอกแมนบ่อยู่
อ่า
กินแล้ว
<laughs> หมักทั่วเชื่อ
บ่แบบว่าดิ้นนะ
ไปส่งให้หน่อยอยู่ไปท่อค่ะนะ
อืม
มันบางไกลแล้วนั่นแต่งหน้าเย็น
มันบะ หวานเนาะ
อ่ะ
จิ้มกะปิกินเล่น
หานอนบอก
ยังไหนอยู่
เนาะ
ได้หลายแห่ง
น้อยหันเอาพริก
บัวแบ่ง
หืม
เธอก็แบ่งออกดิเนี่ยใช่เนี่ยมันกิน นั่นมาอยากให้ลูกกิน
กินไงหวยนะ
เห็ดไก่ตัวน้อยดอกแล้ว
ใช่อะตัวด้านธรรมดามั้ง
เขากินจานหนึ่ง อืมจะไก่อย่างแล้วเขาซื้อมีแต่โตมันบ่มีหัวบ่มีหยัง
เอาค่ะ
ไก่น้อย ก็เลยลองเบิ้ง
แค่ว่า
บ่เคยเห็ดจักเทื่อ ต้องใช้น้ำจิ้มมันจังเถอะ
อ่า ลูกคนน่ะมันจะคือม่วงอยู่
ไม่ยัง
พาแก้วเลย
พักแล้ว
<laughs>
พ่อนี่พ่อไม่ต้องกินเหมือนนอนนอนนอน
นอนไม่ต้องไม่ต้องกินนอน
ป้า กินไก่นั่งกินไก่
นอน
กิน
ถ้ากินหมักถั่วบ่ได้แหละนอนรถ โอ้ยลูกอยู่ในนี่
อ่า
นอนเอง
นอนรถลูกนอนรับรับตาไว้
เมื่อนั้นอุ้ม
รับตาพี่ปุ้ยมาเลย
รับตาไว้
เมื่อนั้นอุ้มยืนอยู่หันยืนเพื่อน
เออปิดตาไว้แหละ
วันนี้ขี่รถจักรไป
ลูกสบุนฉันอ่ะยับมาลูกยับมาอู้น้องจิตำปะอืม
อุ้มพี่หม้อ มันคือ
อืม
ไปไปอีหน่อยนี่
อืม
ไปไป
อีเท่าเนาะ
ลูกหวานนะ
อืม เอ้ยเอ้ยแช่บ้อมไอ้อ้วนเฮ็ดน่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไม่อ้วนนะ
เฮ้ยเฮ้ยหันหน้ามาหาไอ้อ้วนด้วยฮะ
เฮ้ย
ไปข้างเลยมัน
ใช่ห
ข้างัทันไปเลย
นหน้ามาหันมามีอ้วนเฮ็ดแซ่บบ่แซ่บบ่มีอ้วนเฮ็ดนี่แซ่บโอ้แซ่บดีมาไม่ชิน
บ่เชื่อบ่เชื่อป้าไว้ซีมเบิ่ง
ฮะ
ป้าไว้ซีมบ่เชื่อหรอก
ฮะป้า ป้าเย็นว่าบ่แซ่บลูก
โดนแต่
บ่แซ่บป้าบ่ได้กิน
แซ่บบ่
โดนแต่แก้มกับตาเนาะ
ป้าเย็นว่าบ่แซ่บ
บ่แซ่บป้าป้าไว้ซีมเบิ่ง
แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก โอ้
บ่แม่นบ่บ่แซ่บ
ไผเฮ็ดไผเฮ็ดไผเฮ็ด
งามแต่บ่
ไผเฮ็ด
ห่านนี่บ่นาง
ไผ ไผนี่ ไม่อ้วนไผ
ห่านจีนางบ่อนบ่
ไม่อ้วนน้องบิว
ทองกินอ่ะ ห่านเบิกมีดอก
อืม
กินได้สิมัน
ไม่กินแต่ชิ้นมัน หนังมัน
เผาเสียนั่ง
ลุง ไปดินน้ำมูบ่
อืม
นะ
เนาะเออเนาะที่จะมาแม่ใช่
หักมันมีอย่างนะเห็นแต่ตรงตรงมะนาวเนาะ
มีนี่สัน
ลูก
ไม่ว่าเครื่องตู้ค่ะ
แซ่บหรือบ่ลูกแซ่บบ่
มือเขาอุ่มเนี่ยหนาเนี่ย
แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก
ไหลยังชงอันจับมันเนาะ
แซ่บบ่
มาไว้แดดเลยไว้ไว้ไว้โอ้ยนอ
มันแดดเนาะ แดดแหมพี่เพี้ย
ครับ
อืมผลมาผลมาใหญ่นะ
อืมเจ็บตีน
อืม
เดี๋ยวชิ้นใหญ่
เหล็กจึก ขับมาห้องขับมาห้อง
ไป มันแดดอะไรจะอะไรโอ้ย
ขับมาห้องพี่ขับมาห้อง
เอากิน
กินบ่พอนี่นะ
หลับแล้ว
เอ็ม
นอนเด้อรับตาเด้อ
สามโมงแรงบัด
เอ็ม
อืม
สามโมงห้าดับไงมาสามโมงมันเสียงมาแซวเนาะคันอยู่เพื่อนมันแมนแท้
เอ็มเอ้ย เอ็ม
อืม
มันเย็นเลย
เอ็มเอ้ย
เสียงมันอยู่
อ้ามเลย อ้ามเลยบิวนี่
บ่กินบ่กิน
อ่ะอ่ะอ่ะเอาเอาเอา
เฮ้ย
กินแล้ววิวเออ
อืมชอบจัง
มันลีลาลูกอีตานั่นน่ะ
อ่า
อ้ามมาไหมอ่ะ
มาใส่มาใส่
ลีลาได้ลูกอีตา
มามาเอ็ม
อ่ะอ่ะอ่ะลูก
เออบิวนี่นี่
แต่ละแต่ได้จะเป็น
มันอยาก
สนใจ
ซีดแล้ว
อ้ามโอ้ไม่อ้วนเฮ็ดให้แซ่บเลยอันนี้
มันมาก
เจ็บมังบ่
โอ้ยใหม่นี่กันเนาะ
อืม
แบบซี่ก็อยากเฮ็ดให้กินอยู่ดอกอันนี้ อยากกินเฮ็ดเพิ่นว่ะ
แม่แม่อ้วนกันจะควมแท้มาดิเพื่อนตู้เหียนแม่อ้วนมาอ่านมาเพื่อนตู้เหียนบ่มีได้กินแน่บ่
อืมอืม
คงเงินเจ้ามาให้พ่อ
ปากขึ้นได้อีหน่อยก็ได้
กี่ว่าสิออกไปเฮือนนอกเพิ่นแล้ว
อืม
กี่ว่าสิออกไปเฮือนนอกนึกว่าเพิ่นไปเล่นอยู่เฮือนอยู่พิง
อืม
เราโทรมาว่าอยู่เฮือนใน ให้จิ้มไปรับบ่
อืม มารถมาเลย
อืม
ตอนไปก็ป้าพิงมาเอารถมา
เออ หลอนที่จะเป็นเนาะ
ได้ตับมันนะลูก
น่ะ
ใช้ทับพีเลย
นางมันนี่นะ
หนัง
แข่งมันอะไรบ้าง
เอาขอเอาขอเส้นน้ำ
เอาข้าวใส่น้ำลูกเออกินหนังมันก็เอาข้าวใส่น้ำลูก
ถ้าปีนวดแล้วกินที่เนาะ
อ้าฮะอุ้ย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 
เอ้านี่ล่ะ
แซ่บอีหลีนี่ข้าวมีอ้วนเฮ็ดนี่ว้า
แตงมันมีแตงมัน แตงมันมีเนี่ย
บ่แม่นนะ
เยี่ยมเยี่ยมสองโป้เลยหายจากโป้นี่หายจากโป้ หายจากโป้ ใช้ใช้
แต่มันมี
อู้ตื่นยบเลย
โอ้ยบ่แซ่บก็ยังมีโป้บ่หามาป้าชีพหน่อยแซ่บบ่ได้ปลาอยู่โป้ไว้ตักมามา
<laughs>
มามามา
อะไร
ปากน้องนอนเลย
ชุดช่างดิ
พูดสิ
มันใช่มันใช่ตัวเป็นชุดเอาเป็นแต่ช่างแต่ช่างกระดึกกระดึกอยู่
พูดสิพูดสิไป
ก็พอเว้าเพียงว่าอ้า
พูดสิพูดสิ
เอาอยู่พูดขึ้นสูงแท้อายเขานี่
เสือเสือลายอ้อยงามแท้นี่
อืม
เสือกระสร้างเนี่ย
พอมันบ่
เลือกเองก็ได้ตัวนั้นก็เลือกเองไปเมื่อบุญ
อืม
ไอ้วาชิโน่อยู่ตลาดแรกซีมหาพันเนาะ
เฮ้ยพี่นะเสือเฮ้ยว่าพี่
ซีมหาพันนะผมไม่น้อยเนาะ
พอสิเวได้วานนี่
เจ้าของผู้ใหญ่ทำกันบ่
สีส้มน่ะงามเนาะเนาะเย็น
เฮ้ยผีนะ
อยู่เทิงห้างวิมานคือตลาดแรง
อืมเสือนะ
พังพังถ้าว่าไปมาเที่ยวซื้อเสือมาให้น้องเอ็มเนี่ยเด้อ เสือมากระสร้างเด้อ
เสือสร้างดิ
บ่ได้บ่ได้ยินสะดกบ่ได้ยิน
การเด้อ บ่ได้ยินได้คือพังใช่
อืม ฟังซื่อๆโอ้ยอย่ามาบอกเฮาสิดอก
ป้าซื้อเสือมาให้น้องอะไร
บ่ได้ยิน
เอาคือเอากับป้าใช่วันนี้ยินนะ
บอกก็ไม่ไหว
ว่าไปกูปะอีเดียวน้อยคือว่าเป็น
เดี๋ยว
อ่า
แล้ว
ให้น้องตื่นก่อนเนาะลูกเนาะจากนอนเนาะ
นอนอูได้ตายห้ากว่า
อย่าเฝ้านอนอู้นี่มานอนตักไม่อ้วน อ่ะกินก้อนกินก้อนโอ้ยไปไปนอนเนาะอ่ะคนเก่งแท้นี่
บ่แน่บ่แน่ บ่แน่บักข้อพุดเหนียวเบิ่งนะน่ะ
อืม
อืม
เห็นบ่บักคอกุดนะหอยคอเป็นแงงอยู่
เมื่อเสียมาใส่ไหมอย่างนอนอูบ่
อืม
ไปผิงเด้อ
ใส่ผิงเนาะ
ใหญ่ใหญ่บ่มีจักเรื่องเลยสะโทงเอ้ย
<laughs> ใช่พิง
แม่ไปนอนลงหมอแข็งนำคืนน้ำไหล
เป็นยัง
คุยข่าวคอยไปลงเม่นถ้วยหัน
อันเห็นงามไว้เนาะ
มากวบเม่น
ใช่มาเลย
หมดเลย
เต็มถ้วย
จุกเพชรบักหอมว่าเขาก็ต้น
มา
เอามันมันบ่เบื่อไปอ่ะ
ตายเว้ย
พังสิก่อน
อ้า ย
มาพักพักหอมมาส่งร้านนะคืออีบ่ พักงามแท้ก็ว่าไฟกายไปก็กำลังขึ้นเนาะ บัดนี้ เอาผักหอมเป็นยังผักหอมเจ้าเฮาเมื่อยฮดแล้วเพิ่นบ่
อืม
ฮดได้น่ะก็ตายเพิ่นบ่ไปปืดเบิ่งคุยแล้วบ่มีสักเม็ด
เอ้ ย
ผูกตั้งแต่แม่ลูกพูดตั้งแต่ตายว่าเยอะตั้งแต่เกิดที่ไม่กินได้เถื่อเลย
มันจะเบื่อเนาะ
แต่กินน้ำตายเนาะ
เกิดตายไม่กินเถื่อเลยน่ะ
สั่งบ่
อันนี้มันอยู่อะไรเยอะ
ยาแล้วมัน
ยาอะไรมันสิกินกินได้นะ
ใช่พูดพอเดียวตายพอดี
น้ากินได้
กินยาเดิมมันเลย
กินกับน้ำจิ้มมันตัว
ยังไป
จิ้มหวานเหรอ
บ่ได้มันบ่ได้อันนั้นสมๆเลย
มันกินแม่ไม่รู้แม่แม่ไหม
เฮาเฮ็ดเองมันบ่ได้เป็น
เฮ้ยคือแบบว่า
นี่ได้
น้ำจิ้มอะไรแต่ต้องหวาน
อืม
มันก็ต้องใส่ตัวเอ้ยน้ำจิ้มมัน
หอมนี่หอมยังอ่ะ
ฮะ
บ่ลูกบ่
หอมยัง
เอาเข้าอ่ะเฮา เจียวกระเทียมเด้แล้วเฮาก็เอาไปหุง
อืม
เจียวกระเทียมแล้วก็คลุกๆ
อย่างนอนแห้งดิ
มันก็นอนเนี่ยผมจะ
อยู่เตี้ยตื่นเต้นนี่ก็สินอนบ่
มานอนกันไหนดีเลย
เออเก่งเก่งเลยเนาะวันนี้เนาะกินดูดเลยเนาะ
มันมาแต่ไปข้างนอกได้อยู่เลย
เออ อืม
อยู่เพื่อนนั่น
หาย ถึงเรื่องดิ
อืม
อื
มันเก่งว่ะ
มคนเก่ง
ไอ้มาเป็นตู้น่ะนั่งกินข้าวแซ่บเลย
คนเฒ่า คนเฒ่า เห็ดหยกโบเอ้ยช่างดิ
ได้แล้ว
โอเคโอเค
อืมเยี่ยมเลย
นี่ไรตู้ตักใส่แล้วก็เอาน้ำจิ้มมันกินนั่นแซ่บได้ถ้ากิน
บ่กินที่แซ่บกว่า
อืมแซ่บกว่าคนนะ
เรื่องมาคิดเลย
อืมคือว่าแล้วเรา
บ่เผ็ดนะ
เราบ่มักกินกับ
แล้ววานกระเป๋าอีกนะลงลาด
หยัง
นี่แล้วยาแล้วมามันใครมันเช่าเลย
ยานะ อืม
เอา แต่ว่ามันบาดเลย
อืม โอเคคลิปนี้ก็เนาะบ่มีหยังหลายดอกเขามาเล่นนำลูกสาวเตี้ย
มันหมอนเลยยัง
มาเล่นเพื่อนมีตู้เพิ่น เอาข้าวมันไก่มาให้กิน สินอนนะบ่วันนี้
อ่ะ มาในบ่วง
ยัง
กินปะตอว่าคือกินนอนนี่
สิกินต่อบ่เลยสินอน
กินต่อไหม
โอ้ยวิจะมันหยังเดี๋ยวมันจะตกเดี๋ยวมันตกอูฮะ
เย็นลงแล้ว
ตกอูเดี๋ยวพ่อแม่แม่ นุ่มไผ่ใส่นะ
กินน้ำเลยเอานุ่มพิง
นุ่มพิงบ่ตัวคนละสีเนาะ
พิงเบอร์สองบอก
เนี่ย อันนี้สีฟ้าอันนี้เบอร์ยังเบอร์สาม
พี่บิวกินเบอร์สี่
อืมเบอร์สี่ละ ฮัลโหลฟังเนี่ยตกอูน้ำพิงนะโอ้ยลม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 ธรรมชาตินี่มีแห้งเนาะมันบ่คือลมมันพัดลมนี่แห้ง
แห้ง
โอเคสบายดีป้าลุงก่อนไปไป
สบายดีปะลูก
ไปก่อน
สบายแล้วนะ
สบายดีนะนะ
สบายดีป้าลุงโอ้ยอยากวิดน้องนะ เดี๋ยวน้องตกอูเลย
เอาเลิกกันเจ้าเลยสบายด
สบายดีเด้อบัดจุกูทุกคนเนาะ
สบายดี
ี
โดย